jiaoqiu ให้ไวเลย หืม ว่าไงแหละ moze ทางนี้ อ๋อโอเครีบไปตัวการท่านนายพลเร็วเข้าเอ๊ะทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้น
你爱我，我爱你，ไม่ใช่เป็นเช่นเทียมมีมี
ก็อย่างที่เห็น
你爱我，我爱你ไม่ใช่เป็นเช่น
ให้ตายแต่ผมเขียนสคริปต์คือแค่คนพากย์เดียวกันไม่ได้ต้องให้ท่านนายพลมาร้องเพลงพันนี้ไม่
jiaoqiu ลองชิมดูหน่อยไหมล่ะหวานหวานเย็นเย็นๆเลยครับหวานเจี๊ยบ
แต่ท่านนายพลครับใจเย็นก่อนนะ moze ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไม่ได้ล่ะ คือแบบว่า ตอนท่านนายพลไปลงดันรอบก่อนนะ
พี่โฉโอชาบโดโซ
อะไร นี่น้ำยี่ห้ออะไรเนี่ย
แบรนด์นี้เขาเพิ่งมาเปิดในเซียนโจน่ะหวังว่าอาจารย์จะชอบนะ
โอเคไปไปกัน
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแบบนี้เลย เฮ้อ
你爱我，
ตัวฉันในตอนนี้คงช่วยอะไรได้มากไม่ได้หรอกเห็นที่คงต้องตามหมอ
我爱你ไม่ใช่เป็นเช่นเทียมมี
1 2 3 4 1
ต้องการอะไร ช่วยรักษานายพลของเราที ทำไมฉันต้องทำ ถ้าท่านนายพลไม่รอดแกก็จะไม่รอดเหมือนกัน ฉันไม่ตัวกระดกเกโทซึกรุ ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวจะตามคุณหยางมาขี่โอเคครับช่วยก็ได้ ถึงเวลาเปิดสมบัติลับแล้วล่ะ ยาที่ชำระล้างได้ทุกสรรพสิ่ง รับไปสิ
หวัดดี
ดีขึ้นแล้วเหรอครับ
ดีขึ้นอะไรฉันสบายดี
งั้นก็ดีแล้วครับเอาละในเมื่อหายดีแล้วก็ปล่อยฉันไปเอาไปเก็บเลย
อากาศดีจังเลยนะฉันว่าจะไปหาไอติมกินสักหน่อย
ได้สิครับจะรับอะไรดีล่ะ
<laughs> มีแฉจ๋าฉันมาแล้ว
ฮะ